ผมให้พี่65เดี๋ยวลองดู โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ฮะ ทำไมพี่
อันนี้จับมือเลยใช่ไหม85เนี่ย
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็ขอเอาละเอียดอีกทีนึงเดี๋ยวพี่จะเสียใจ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะเสียใจ
อุตส่าห์รักคิดถึงเลยเนี่ย
อืม
จะตามไปญี่ปุ่นเลยนะวันนั้นอ่ะโอ้คุณเลสแหมเอาขนาดนั้นเลย
จริงเหรอ <laughs> อันนี้คืออันนี้ล็อกเลยเนี่ยล็อกได้แค่นี้จริงๆล็อกได้แค่นี้จริงแล้วแค่สองตัวนี้แหละ สองตัวนี้ผมจะซื้อเท่าไหร่แค่นั้นเอง อันนี้ผมซื้อได้ ซื้อให้พี่แพงๆเลย แต่ปกติผมซื้อคนอื่นผมซื้อได้ประมาณไม่ข้าม3อยู่แล้วนะไอ้บุญตรงหาได้ประมาณ25สองตัวนี้ผมซื้อพี่ได้นะเอาแบบตาท้ายเลยนะ คือจริงๆอ่ะผมตีหมดเนี่ยผมตีได้60,000แต่ผมจะให้พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันจะเอาเท่ออกกล้องอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ผมให้พี่65เชื่อผมราคานี้ราคาไม่แย่อันนี้ผมซื้อ30นะอันนี้ซื้อ15เปียละ อันนี้เอาไปขายบวกกำไรตัวละ5,000ซื้อ15ขายไม่เกิน20อันนี้ซื้อ30ขาย35 36ไม่เกินนั้น อาจจะตั้งราคาไว้36,500สุดท้ายเขาต่อเท่าไหร่พี่ลดได้ไหมครับ35,000จบวันนี้ขาย19,500ลดได้ไหมครับ19,000กำไร4,000อันนี้ราคานี้จริงๆ65เชื่อผมเถอะพี่เดี๋ยวมีอีกแล้วช่วยอีก จัดไป คุยง่ายขายคล่อง
จัดไป
ตัวต่อมาเนี่ยรอจองเลย 25K
ได้เลยได้ฮะเท่าไหร่นะโอ้โห
25 นี่นะชุดนี้ 65K อ่ะน้องเมย์โอนตัง เรียบร้อยครับ